กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม พี เอ็ม ซี ครับ แล้ววันนี้ครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำของสวมใส่ที่ใช้ในการลด Fixed Cast กัน หรือว่าของสวมใส่ที่ใช้ในการลดระยะเวลาการร่ายแบบคงที่นะครับผม ซึ่งณตอนนี้นะครับก็อาจจะเป็นปัญหาสำหรับใครหลาย ๆ คนที่กำลังมาเริ่มเล่นอาชีพ Night Watch กันนะครับ ในตัวอาชีพ Night Watch นะครับสกิลทุกๆสกิลเนี่ยส่วนใหญ่จะมี Fixed Cast นะครับผม โดยรูปที่ผมขึ้นนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเลยว่าทำไมเราถึงจะต้องทำลด Fixed Cast ในอาชีพ Night Watch นะครับ ถ้าคุณมาดูในสกิลแต่ละสกิลนะครับผม โดยส่วนใหญ่นะครับสกิลที่เอาไว้ใช้ในการโจมตีนะครับ อย่างเช่น Vigilante Only One Bullet Spiral Shooting Magazine Forward หรือว่า Wi-Fi นะครับ ก็จะมี Fixed Cast อยู่ที่ หนึ่ง วินาทีจนถึง หนึ่งจุดห้า วินาทีนะครับ ซึ่งเป็นปัญหาในการกดใช้สกิลแบบสแปมนะครับผม เวลาเราจะ spam skill เนี่ยเราก็จะติดปัญหาในการทำ Fixed Cast อยู่ ในส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับว่าของอะไรบ้างที่สามารถใช้ในการลด Fixed Cast ได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับของที่ผมจะแนะนำในวันนี้นะครับ ผมขออ้างอิงมาจากเว็บ Divine Price แล้วกันนะครับผมแล้วก็ของสวมใส่ที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้นะครับ จะเป็นของสวมใส่ที่อัปเดตในช่วงเดือนมีนาคมปี สองห้าหกแปดสำหรับในการอัปเดตต่อๆไปนะครับผมคุณก็ลองอัปเดตดูนะครับว่ามีของ Fixed Cast อะไรที่อัปเดตเข้ามาใหม่บ้างนะครับผมแต่ตอนนี้เป็นการอัปเดตในช่วงเดือนมีนาคม สองห้าหกแปด เท่านั้นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของของสวมใส่ในส่วนหมวกก่อนนะครับส่วนหมวกเนี่ยเดี๋ยวผมขอแนะนำหมวกซีรีส์ โอ เอส ก่อนนะครับผมหมวก โอ เอส เนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม หมวกนะครับที่เป็นสายตีไกลที่เหมาะกับอาชีพ Night Watch ของเรานะครับสามารถเลือกได้ สาม หมวกเลยนะก็จะมี Strip Hat นะครับมี Ignis Cap แล้วก็ Sagittarius นะครับผมในทั้ง สาม หมวกเนี่ยถ้าคุณอัปเกรดถึงขั้นบวก สิบเอ็ด จะลดระยะเวลาไล่แบบคงตัวนะครับหรือว่าไล่แบบคงที่นะครับ ศูนย์จุดสอง วินาทีนะครับแต่ต้องเป็นการอัปเกรดถึงขั้น สิบเอ็ด เท่านั้นนะนะครับผมถึงจะได้ลด Fixed Cast นะครับมาในส่วนหมวกต่อไปนะครับผมจะเป็นหมวกรุ่นเก่านะครับซึ่งน่าจะรู้จักกันดีก็คือมีหมวก Fancy Feather Hat นะครับมี Rough Officer แล้วก็มี General Helm นะครับในสามหมวกนี้นะครับเมื่อคุณอัปเกรดมากกว่าบวก สิบ ขึ้นไปนะครับผมอย่างเช่นอ่ะถ้าคุณบวก สิบเอ็ด นะครับคุณก็จะได้ลด Fixed Cast อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ถ้าคุณบวก สิบสอง ก็จะได้ ศูนย์จุดสอง นะครับจนถึงบวก สิบห้า นะครับบวก สิบห้า เนี่ยจะได้ Fixed Cast มากสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับผมก็อยู่ที่ใครจะ ทำ บวกได้เท่าไหร่นะครับผมแต่อาจจะเป็นหมวกที่คนอาจจะใช้น้อยแล้วนะครับผมถ้าจะเอามาทำลด Fixed Cast นะอันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่เพราะว่ามันจะต้องตีบวกเยอะนะครับส่วนใหญ่ก็จะตีบวกกันอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับก็จะได้ Fixed Cast อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง แค่นั้นเองนะครับอาจจะไม่เพียงพอนะจบในส่วนหมวกแล้วนะครับมาต่อในส่วนหูกันบ้างนะครับผมส่วนหูเนี่ยก็จะมีอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับผมก็คือ ดี วาย Protect Shield นะครับคุณสมบัติมันก็คือเมื่อ base Vit ตั้งแต่ เก้าสิบ ขึ้นไปนะครับผมจะลดระยะเวลาร่ายแบบคงที่อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับผมก็ถือว่าได้เยอะมากๆนะแต่ราคาก็ค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับสำหรับส่วนหูตัวนี้นะครับมาต่อกันในส่วนปากนะครับผมก็จะเป็น Foxtail นะครับเมื่อสวมใส่แล้วนะครับจะได้ลด Fixed Cast อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีนะครับค่อนข้างน้อยนะ <laughs> ก็ อาจจะไม่ได้เหมาะนะครับผมถ้าซื้อมาใช้นะครับในการทำลด Fixed Cast เนาะก็ลองหาปากอย่างอื่นมาใส่แทนนะครับพวกปาก damage ดีกว่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วน muff กันนะครับส่วน muff เนี่ยจะเป็นเซตฮีโร่นะครับผม Hero Courage Cape นะครับหรือว่า Hero Favor Cape นะครับผมในส่วนของ muff เนี่ยคุณจะต้องสวมใส่กับรองเท้า Ancient Hero Boot หรือว่า Great Hero Boot หรือ Hero Boot แอล ที นะครับมันถึงจะได้ลด Fixed Cast ด้วยนะครับผมอ่ะก็ลองดูเอานะครับจะมีอยู่ทั้งหมดสามช่องนะครับถ้าคุณใส่เป็นบูทตัวไหนนะครับก็จะได้ลด Fixed Cast ตามเท่านั้นนะครับแต่ดูจากทั้งสามอันแล้วก็ลดเท่าๆกันนะ ลดเท่าๆกันนะครับแต่แค่ เอ็ม เอ ที เค หรือว่า เอ ที เค เนี่ยจะไม่เท่ากันนะครับผมในส่วนของ muff ทั้งสองตัวนี้นะครับก็จะใส่คู่กับรองเท้าพวกนี้นะครับผม Ancient Hero Boot Great Hero Boot และ Boot แอล ที นะครับผมซึ่งตัวรองเท้าเนี่ยก็จะได้ Fixed Cast ที่แตกต่างกันด้วยนะครับก็ไล่มาจาก Ancient Hero Boot นะครับถ้าบวกเก้าก็ได้ ศูนย์จุดสาม บวกถึง สิบสอง ก็ได้ ศูนย์จุดสอง รวมกันเป็น ศูนย์จุดห้า วินาที ในส่วนของ Great Hero Boot เนี่ยจะอัปเกรดขึ้นมาอีกนะ ถ้าหากคุณอัปเกรดตัวรองเท้า Great Hero Boot นะครับเป็นบวกเก้านะครับก็จะได้ Fixed Cast ศูนย์จุดห้า นะครับผม และเมื่ออัปเกรดถึงขั้น สิบเอ็ด ก็จะได้อีก ศูนย์จุดสอง วินาทีนะครับ เท่ากับว่าบวกถึง สิบเอ็ด เนี่ยก็ได้ ศูนย์จุดเจ็ด วินาทีเลยนะ แล้วก็ยังไม่หมดนะครับผมยังต่อกันในส่วนของ Hero Boot แอล ที ด้วยนะครับ ซึ่ง น่าจะมีคนทำมั้งนะครับผมก็ถ้าอัปเกรดจนถึงขั้นบวกสิบเอ็ดนะครับก็จะได้ลด Fixed Cast ศูนย์จุดแปด วินาทีเลยนะครับแล้วก็ยังมีการเกรดอีกนะเออถ้าเกรด A นะครับ ซึ่งไม่คิดว่าน่าจะมีคนทำนะครับผมก็ได้ลดระยะเวลาร่ายแบบคงที่อีก ศูนย์จุดสอง วินะครับเมื่ออัปเกรดถึงขั้น สิบสาม ด้วยนะโอ้ ปวดหัวเลยนะครับผมก็อ่ะก็ดูเอานะครับว่าใครมีก็ลองใช้นะครับอ่ะมาในส่วนของรองเท้าแบบชิลๆแล้วกันนะครับผมผมก็คิดว่าน่าจะมีหลายๆคนมีอยู่แล้วนะครับสำหรับรองเท้าตัวนี้นะครับก็ Modify Deck เนาะเมื่อ Base Dex หนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้นไปนะครับก็ได้ลด Fixed Cast ศูนย์จุดห้า นะครับผมเป็นรองเท้าสามัญประจำบ้านของแต่ละคนเลยนะครับแล้วก็อัปเกรดขึ้นมาหน่อยนะครับก็ต้องเป็นรองเท้า Exotic เนาะอันนี้คิดว่าน่าจะพอทำกันได้แล้วนะครับผม Base Dex หนึ่งร้อยแปด ขึ้นไปก็ได้ลดร่าย ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับมาในส่วนของรองเท้า สิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับผมหรือว่าพวก Illusion นั่นเองนะครับก็มี Illusion เล็ก A นะครับผมแล้วก็ Illusion เล็ก B นะครับทั้งสองอันเนี่ยคุณจะต้องออฟใส่โมดูลเข้าไปนะครับผมซึ่งโมดูลเนี่ยสามารถใส่ได้เม็ดเดียวนะครับแล้วก็จะลด Fixed Cast Time ทันทีนะครับผม ศูนย์จุดสาม วินาทีนะแต่ถ้าคุณตีบวกรองเท้านะครับเป็นบวกเจ็ดนะครับก็จะได้ลดอีก ศูนย์จุดสอง แล้วก็ถ้าคุณตีบวกเก้านะครับก็จะได้ลด ศูนย์จุดสอง อีกนะครับผมรวมๆก็จะได้อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด วินาทีนะครับถ้าคุณตีบวกถึงบวกเก้านะครับอ่ะต่อมาในเซตของ สิบเจ็ดจุดสอง กันบ้างนะครับรองเท้า Automatic เล็ก A แล้วก็เล็ก B นะครับผมแน่นอนครับก็เหมือนกันก็ต้องใส่ออฟโมดูลเข้าไปนะครับและเมื่อออฟโมดูลเข้าไปแล้วนะครับก็ได้เลยนะครับลดไล่ ศูนย์จุดหนึ่ง วิแล้วก็ถ้าบวกเก้านะครับก็ได้อีก ศูนย์จุดสอง บวกสิบเอ็ด ก็ได้ ศูนย์จุดห้า นะครับรวมๆเนี่ยจะได้ ศูนย์จุดแปด ของ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง เนี่ยอาจจะได้อยู่ที่รวมๆกัน ศูนย์จุดเจ็ด ส่วน สิบเจ็ดจุดสอง เนี่ยจะได้รวมๆกันอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด นะครับห่างกันอยู่แค่ ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีแค่นั้นเองนะครับมาต่อกันในรองเท้า อี พี สิบแปด นะครับผมเมื่อกี้ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง สิบเจ็ดจุดสอง ไปแล้วมาต่อ สิบแปด เลยนะครับผมเพิ่งจะเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะฮะรองเท้า Grey Wolf นะครับผมก็มี Grey Wolf Boot แล้วก็ Grey Wolf Shoe นะครับแน่นอนครับคุณก็จะต้องไปออฟนะครับให้มันได้เลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามของตัว Fixed Casting นะครับถ้าคุณออฟได้เลเวลหนึ่งนะครับก็ได้ ศูนย์จุดห้า เลยนะถือว่าเยอะนะเออแค่เลเวลหนึ่งก็ได้เยอะแล้วนะครับถ้าคุณออฟได้เลเวลสองนะครับก็จะได้ ศูนย์จุดเจ็ด วินาทีนะครับถ้าคุณออฟได้เลเวลสามคุณก็จะได้ลดไล่ถึงหนึ่งวินาทีเลยนะครับก็ถือว่าเยอะนะแต่อันนี้จะแตกต่างกับออฟของแบบ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง สิบเจ็ดจุดสอง หน่อย สิบเจ็ดจุดหนึ่ง สิบเจ็ดจุดสอง เนี่ยจะต้องตีบวกรองเท้าใช่ไหมแต่ตัว อี พี สิบแปด เนี่ยคุณจะต้องออฟให้ติดนะครับผมออฟให้ติดเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามเนี่ยมันจะสุ่มนะครับผมอยู่สุ่มที่ว่าคุณจะได้เวลเท่าไหร่เท่านั้นเองแล้วก็นี่ยังไม่หมดนะมันจะไปสุ่มออฟตัวอื่นอีกนะครับที่ไม่ใช่ Fixed Cast นะครับซึ่งเป็นการออฟที่ค่อนข้างยากมากๆเลยก็แนะนำว่าถ้าใครอยากลองเสี่ยงดวงดูก็ลองดูนะครับแต่ถ้าใครอยากซื้อสำเร็จรูปเลยก็เลเวลหนึ่งกับเลเวลสองเนี่ยน่าจะมีขายเยอะนะครับส่วนเลเวลสามเนี่ยน่าจะยังน้อยอยู่นะครับก็ลองดูนะมาต่อในส่วนประดับนะครับก็มี Illusion Ring นะครับผม Illusion Ring ตั้งแต่นานแล้วนะครับผมผมว่าถ้าผู้เล่นเก่าๆ น่าจะมีกันเกือบทุกคนนะครับ จะต้องใส่ร่วมกับ Illusion Battleship L นะครับผมก็จะได้ลด fix ศูนย์จุดสาม วินาทีนะครับ แล้วต่อมาครับถุงมือ สี่ ปีนะครับผมถุงมือ สี่ ปีเนี่ยจะคล้ายๆกับ Illusion Ring เมื่อกี้เลยเหมือนก็อัปเดตขึ้นมานะครับ Illusion Ring น่าจะเป็นเซต สิบเจ็ดจุดหนึ่ง เนาะอันนี้ก็ สิบเจ็ดจุดสอง ต่อมานะครับถุงมือ สี่ ปีนะครับจะต้องใส่คู่กับ Automatic Battleship L นะครับถึงจะได้ลด Fixed Cast ศูนย์จุดห้า นะฮะอ่ะมาต่อกันใน อี พี สิบแปด นะครับผมประดับใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเลยนะครับผม Grey Wolf Soul Ring นะครับจากกิจกรรมนี้เลยนะฮะกิจกรรมเก็บเวลกิจคลาสเสริมนะครับผมก็เป็นประดับในเซตของ อี พี สิบแปด หรือว่า Grey Wolf นั่นเองนะครับเมื่อสวมใส่ร่วมกับ Grey Wolf Necklace ก็จะได้ลดไล่ ศูนย์จุดห้า วินาที มาต่อในส่วนประดับของธนาทอสนะครับผมประดับธนาทอสเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด หก แบบนะครับผมก็จะมีเซต Ruby Amethyst Emerald Sapphire Opal แล้วก็ Topaz นะครับ ถ้าสมมติว่าคุณเลือกเซตเซตหนึ่งนะครับ อย่างเช่นอ่ะคุณเลือกเป็นเซต ruby มานะครับ คุณก็จะต้องใส่ประดับทางซ้ายกับทางขวาเนี่ยเป็นเซต ruby เหมือนกันนะครับอ่ะอย่างผมเนี่ยยกตัวอย่างขึ้นมานะครับ เป็น Sinful Ruby Necklace แล้วก็ Sinful Ruby Ring นะครับ ใส่คู่กันนะครับ ก็จะได้ลดร่าย ศูนย์จุดสาม วินาที และถ้าหากคุณใส่เป็นเสื้อเป็น muff แล้วก็รองเท้านะครับ ก็จะได้เพิ่มอีก ศูนย์จุดสอง วินาทีนะ แต่ส่วนใหญ่คนก็ไม่ค่อยใส่กันนะครับ ส่วนใหญ่จะใส่เป็นประดับอย่างเดียวนะครับผมเป็นประดับสองข้างเนี่ยใส่คู่กันก็จะได้ลด ศูนย์จุดสาม วินะครับผมก็ลองไปเลือกกันดูนะครับ ในทั้งหมด หก แบบเนี่ยทั้ง Ruby Amethyst Emerald Sapphire Opal Topaz นะครับ มันจะให้คุณสมบัติที่แตกต่างกันนะครับผมแต่ลดร่ายเนี่ยได้เหมือนกันนะครับผมแต่คุณสมบัติเนี่ยอาจจะได้แตกต่างกันนะครับ มาต่อในส่วนของ Off Costume นะครับ Off Costume เนี่ยก็จะมี Archbishop Stone นะครับ ในส่วนของ Garment นะครับ ใส่คู่กับ High Priest Stone ส่วน Lower นะครับ ก็จะได้ลด Fixed Cast ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับ ใครที่เก็บเวลนะครับในช่วงกิจกรรมเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะแจก costume ฟรีใช่ไหมแล้วก็คุณก็เอาไปออฟฟรีได้นะครับ คุณก็ออฟในส่วนของ lower เป็น High Priest Stone Lower นะครับผมแล้วก็ Archbishop Stone ในส่วนของ Garment ก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นออฟอาชีพของฝั่งพระละกันเนาะนะครับ มาต่อในส่วนของของ Bard Dance นะครับผมก็เป็น Wanderer Mintel Stone Garment นะครับใส่คู่กับ Cow Gypsy Stone ส่วน Lower นะครับก็จะได้ลด Fixed Cast ศูนย์จุดห้า วินาที คล้ายๆกันเลยนะครับผมก็จะได้ ศูนย์จุดห้า วินาทีเหมือนกับของออฟของทางพระเลยนะครับและยังไม่หมดนะครับก็ยังมีส่วนของ Soul Reaper Stone ด้วยนะครับ จริงๆอ่ะจะเลือกอะไรก็ได้นะ เออ จะเลือกในส่วนของเซตพระ เซต Bard Dance หรือว่าคุณจะเลือกเป็นเซตนี้ก็ได้นะครับ เซตนี้ Soul Reaper Stone ในส่วนของ Garment นะครับ ก็ต้องใส่คู่กับ Soul Linker Stone ส่วน Lower คุณก็จะได้ลดร่าย ศูนย์จุดห้า วินาที แต่ถ้าใครไม่ชอบนะครับออฟของอาชีพของนั้นๆน่ะแล้วมาใส่ในตัวเราไม่ชอบนะครับ แล้วก็มี สอง แบบให้คุณเลือกนะครับ เป็น Minor Fixed Cast นะครับ แล้วก็ Fixed Casting Stone นะครับ ตัว Minor เนี่ยจะได้ ศูนย์จุดสาม วินะครับ แต่ถ้า Fixed Casting Stone เลยเนี่ยจะได้ ศูนย์จุดห้า วินาที ราคาเนี่ยจะแตกต่างกันพอสมควรนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าคอร์สที่เอาไปออฟเนี่ยคอร์สสวยไหม หรือว่าคอร์สใช้งานนะครับ ถ้าเป็นคอร์สใช้งานในส่วนของ Minor นะครับ ราคาไม่ค่อยแรงมากนะ จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เอ็ม ในตลาดณตอนนี้นะครับผม แต่ในส่วนของ Fixed Casting Stone เนี่ยราคาเนี่ยจะหลักร้อยกว่า M ขึ้นเลย ร้อย สองร้อย เอ็ม เนี่ยมีเหยียบถึงตรงนั้นเลยนะครับผมถ้าใครมีทุนก็ Fixed Casting Stone ก็ได้นะครับ จะได้จบจบแล้วก็หาของมาใส่เพิ่มในตัวได้ง่ายขึ้นนะครับผม แต่ถ้าใครงบน้อยนะครับ แนะนำ Miner เนี่ยก็ไม่แย่นะ ศูนย์จุดสาม วิก็ถือว่าได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ และในเซตสุดท้ายนะครับ อันนี้แถมหน่อยละกันเนาะ เป็น Shadow Spell Caster Shadow Armor นะครับ หรือว่าพวก Earring Shoe แล้วก็ Pendant นะครับผม จริงๆอาจจะไม่ค่อยมีใครใช้หรอกนะครับ ก็เอามาแถมๆไว้ละกันเนาะ ถ้าให้ใส่เนี่ยคุณก็คงไปใส่พวก Shadow อาชีพของตัวเองดีกว่า หรือว่า Shadow Booster ฟ้าอะไรพวกนี้ก็แล้วแต่นะครับ อันนั้นน่าจะได้ damage ที่ดีกว่านะครับ ดีกว่ามาใส่ของลด Fixed Cast ที่เป็น Shadow ของ Spellcaster อย่างนี้นะครับ อันนี้เสริมเพิ่มเติมนะครับ เมื่อกี้ผมลืมแนะนำเสริมเข้าไปนะครับ ก็จะมีหมวก Temporal นะครับ ถ้าคุณ option ได้เป็น Magic Essence นะครับ คุณก็จะได้ลด Fixed Cast เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นเลเวลหนึ่งเนี่ยก็จะได้อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ก็ค่อยๆไล่เลเวลขึ้นมานะครับ อย่างเนี่ยเลเวลสี่ก็ได้มาถึง ศูนย์จุดสี่ เลยนะครับ ก็ลองดูนะครับผม จริงๆมันก็มีของลด Fixed Cast อีกเยอะมากเลยนะฮะสำหรับหมวก Temporal เนี่ยถ้าใครมีแล้วก็ออฟไม่ได้สักทีนะครับ มาติด e Magic Essence เนี่ยก็เอามาใช้ก่อนได้ไม่มีปัญหานะ ถือว่าใช้ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ อย่างน้อยก็มาใช้ลดไล่ก่อน เพราะว่า skill เราในช่วงแรกตอนเวลสองร้อยต้นๆนะครับ damage skill มันแรงอยู่แล้วนะครับ ใช้โดยไม่ต้องตีบวกก็ได้ครับนี่ฮะอย่างผมเนี่ยไม่ต้องตีบวกเลยนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับในวันนี้ก็มาแนะนำของที่ใช้ในการทำลด Fixed Cast สำหรับอาชีพ Night Watch ประมาณนี้นะครับผมก็ลองอัปเดตดูในอนาคตนะครับว่าจะมีของ Fixed Cast อะไรเข้ามาเสริมเพิ่มอีกนะครับก็ติดตามรับชมกันอีกทีหนึ่งแล้วกันสำหรับวันนี้ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับและคอนเทนต์ในคราวหน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามด้วยอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ